หมดปัญหาการโดนโกงและการโดนเกรียนไอดีเพียงแค่เข้ามากลางกับแอดเอกพัฒน์ชูจิตแห่งกลุ่ม Onepiecebountyrush Thailand กลุ่มนี้มีสมาชิกมากกว่า 100,000 คน รับกลาง 24 ชั่วโมง และมีไอดีดองเพชรราคาถูกจำหน่าย ของแท้ต้องแอดเอกใจเกเรเท่านั้นครับ ลืมบอกไปลิงก์อยู่ใต้คลิปนะจ๊ะ ก็กันด้วยนะครับผมคิดว่าเราอยู่กับเพตันหรือเพจวันน้องชายที่น่ารักของอุนติแฟนจ๋าของพี่เองนะครับผมหลายคนอยากดูตัวนี้นะครับบอกอยากรู้มากๆเลยเพราะความถึกของเขามันโหดมากนะครับผมเป็นสายโรดแดงนั่นเองนะแล้วแน่นอนครับความถึกของเขาไม่เป็นรองใครในเกมนี้เลยผมว่าอันดับต้นๆ top 3ต้องติดเขานะครับผมเขาถึกจากอะไรเดี๋ยวผมให้แง่ทัศนะในการเล่น2เรื่องนะครับผมนะเรื่องแรกคือความถึกนะครับผมความเสียหายที่ได้รับลดลงนะ 50% เมื่อมีพลังชีวิตมากกว่า 70 หมายความว่าถ้าเลือดเราเยอะมากกว่า 70 นะครับผมก็จะสามารถลด damage ถึง 50% ครึ่งหนึ่งปาด 10,000นะครับผมนะเหลือ 5,000 โอ้โหสุดติ่งกระดิ่งหมานะครับผมนะแล้วก็ความเสียหายที่จะได้รับลดลงอีก 50% เมื่อได้รับความเสียหายจากศัตรูมากกว่า 50% อีกแล้วเหรอ ก็ลดไปอีก 50% แต่มันอยู่ในเงื่อนไขของความเสียหายที่ต้องแรงนะครับผมต้องแรงนะ นะครับผมและสุดท้ายนะครับผมความเสียหายจะได้รับลดลงอีก 30% ถ้าเกิดเราเข้าเงื่อนไขทั้งหมด3เงื่อนไขคุณว่าเขาจะเหลือ damage เท่าไหร่ในการปาดเพตันตัวนี้นะครับผมคือแบบเหลือน้อยหนึ่งเหลือหลักร้อยอ่ะ ผมรู้สึกว่าผมไปเจอมารู้สึกจะเหลือหลักร้อยนะครับผมหรือบางตัวเหลือหลักหน่วยเลยนะหลักสิบหลักสิบ damage ไม่เข้าเลยนะครับผมเฮ้ยทำไมมันดูดีมันดูรุนแรงมันดูถึกขนาดนั้นทำไมคนไม่ค่อยเล่น มันแปลกหรือเปล่านะครับแล้วเมื่อเราใช้ skill 2นะครับผมนะก็จะได้รับความเสียหายได้รับลดอีก 70% โอ้โห เย็ดโด มันลด 200% ป่ะเนี่ย <laughs> มันลดเยอะมากนะครับผมทีนี้ยังไม่หมดนะครับผม skill พูดถึง skill ก่อน skill นี้นะครับผมมันจะทำการ buff เพื่อนด้วยนะ ทำการ buff เพื่อนแล้วก็รู้สึกถ้าผมจำไม่ผิดมันจะเด้งเลือดนะ รู้สึกผมใช้แล้วมันจะเด้งเลือดนะครับผมก็ถ้า ใช้ skill นี้นะครับผมมันก็จะเด้งเลือดด้วยแล้วก็ทำการ buff เขาเรียกว่า buff เพื่อนนะครับผมทำให้เพื่อนถึกขึ้นหรือเปล่าใช่ไหมเดี๋ยวดูกันดิ <laughs> ผมลืมขออภัยเมื่อใช้ skill 2นี่ไงเขตพิเศษนะครับผมเมื่อใช้ skill 2ผู้เดียวกันจะฟื้นฟูพลังชีวิตตัวเราด้วยนะครับผมอยู่ในเขตแล้วก็พลังโจมตีจะเพิ่มขึ้น 30% หมายความว่าจังหวะนัวๆเนี่ยถ้าเพื่อนอยู่เนี่ยกดใช้ skill นี้นะครับเพื่อนก็จะเก่งขึ้นทันทีเป็นไง <laughs> ขออภัยนะลืมเดี๋ยวนี้อายุมากลืมต้องมานั่งอ่านนะครับผมขออภัยจริงโอเคเดี๋ยวผมเล่นให้ดูนะครับเหรียญจริงๆเหรียญที่เหมาะกับเขาเนี่ยผมว่าเป็นเซตไคโด3ไคโดเลยผมแนะนำ3ไคโดตัวนี้นะครับผมโหดมากโหดจริงๆเก่งมากไม่ต้องเอาฟูจิโทระแล้วคือแม่งถึก 100% แล้วอ่ะนะครับผมเดี๋ยวมาดูความถึกของเขาดีกว่านะครับว่ามันถึกจริงหรือเปล่าและผมมีความถึกเพิ่มขึ้นมาอีกนะครับผมไปดูกันคืออะไรความถึกที่ผมจะให้อีกก็คือโซออนหู โอ้โหสีฟ้าสีฟ้านี่ขนมเลยเป็นโซออนโรคใหม่นะครับผมเมื่อสีฟ้ามาตีลดไปอีก 15% เย็ดเป็ด เฮ้ยมันถึกขนาดไหนเดี๋ยวผมทำให้ถึกที่สุดนะสำหรับคลิปนี้ไปดูดีกว่านะครับซับ152เล่นคู่กับ นามิโชจักรแร้นะครับผมนะไปชมกันเลยครับสำหรับคลิปนี้ครับ ใครที่กำลังมองหา ID ดองไปเปิดกาชาผมมีเว็บมาแนะนำนั่นก็คือ Zombie Rush นั่นเองนะครับผมเป็นเว็บสุ่มกาชาราคาเริ่มต้นเพียงแค่10 บาทซึ่งคุณสามารถรุ้นรับ ID ดอง 5,000 เพชรในราคาถูกสุดๆรวมไปถึงตัวละครระดับ Extreme ใน ID ด้วยโอ้โหคุ้มขนาดนี้นะครับผมมีทั้งระบบ iOS และ Android ไปใช้บริการกันเยอะๆนะครับผมลิงก์อยู่ใต้คลิปไปกดกันได้เลยนะจ๊ะ เอาละครับผมมาที่สู่ของด่านวาโนคุนนี่นั่นเองนะครับโอเคก็ต้องบอกเลยนะครับตัวละครนี้ถึกมากๆเลยนะครับผมที่ผมบอกว่าลด damage นี่เขาเหนือกว่ากัปตันคิดอีกนะ นะครับผมแล้วก็เผลอๆถ้าเล่นดีๆเนี่ยผมว่าสไตล์ step ต่างๆนะครับผมดีกว่าโรบิน NGS Lobby ด้วยนะครับผมถ้าพูดถึงความถึกเนี่ยผมว่าแม่งถึกพอๆกันเลยนะจริงๆโอเคครับผมแต่เราต้องอยู่ในธงนะจ๊ะแล้วก็เป็นตัวละครที่โดนสถานะนะครับผมยังมีจุดอ่อนเขาเรียกมีจุดอ่อนนะโดนสถานะนั่นเองนะโอเคเอ้ยธานอสมาว่ะสวัสดีครับธานอสหลบได้นะธานอสไม่พลิ้วอุจโร ขุดทองซะงั้นบุ้มโอ้โห โดนดูดิคุณดูดิแม่งเบาจัดเลยอะ นี่สีแพ้ทางด้วยจริงแต่นี่เราโซออนนะครับผมดูดิตีหลักร้อยอะเดี๋ยวหลักร้อยชิวๆเลยพอเราลด damage 100% คิดดูดิเล่นดีๆนะครับผมนี่ชนแม่งเลยแต่อย่าลืมนะครับมันติดฐานะนะครับผมต้องระวังนิดนึง โอเคเนี่ยตีเราไม่เข้าครับตีเราไม่เข้ายังไงก็ไม่เข้าครับแล้วเราก็มา skill นี้เด้งเลือดอะนะ ไม่ไงต่อยไปเลยนะครับผมอ้าวไม่ใช่นะครับอันนี้ลูฟี่ฝั่งเรา คือผมบอกเลยว่าสายโล่นะถ้าแบบคุณไม่ได้ยึดติดกับพวกบิ๊กมัมอะไรอย่างนี้นะผมว่าตัวนี้เป็นตัวที่น่าสนใจมากๆนะครับผมสามารถเล่นได้ที่แบบให้คุณฝึกเล่นได้นะครับผมนะสู้รับมือโซโลก็ได้นะครับผมแต่ว่าอันนี้ใครเนี่ยเฮ้ยมาจากไหนยุคไหนเนี่ยฟรี30 ล้าน นี่ไง นะครับผมเป็นตัวที่ใส่ ATK ได้นะผมบอกเลยเรียบร้อยครับผมฟรี30 ล้านปะใช่ป่าวะน่าจะใช่นะไม่น่าใช่ฟรี2ดาวหรือเปล่านะครับผมไม่แน่ใจเสื้อแม่งเหมือนกันเลยโอเค นะก็จะเล่นสไตล์นี้นะครับผมแต่ว่า ออกธงไม่ค่อยโอเคพูดกันตรงๆนะออกธงไม่ค่อยโอเคพยายามอยู่ในธงไว้ดีกว่าสำหรับตัวนี้นะครับผม อยู่ในธงมันจะถึงไหมคุณดูโซโลตีผมดิ นะครับผมนะอุ้ยมันโดนฮิตแรงอยู่นะมันมีฮิตหนึ่งแรงอยู่งงกัน โอเคครับผมตัวรอเขาได้นิดนึงรอเขาได้นิดนึงโอเคเรียบร้อยครับผมชนหน้าไปโอ้โหแตกเลย อ้าวโหกลายเป็นทองโดนขุดทองแล้ว <laughs> เฮ้ยต้องอยู่ในธงอ่ะคือ skill 2มันจะเด้งเลือดมันก็จะค่อนข้างจะดีนะครับผม ระวังเขาเมเสอร์มานี่หลบพยายามหลบไม่ได้นะครับผมนะโอเคเรา 100% แล้วเรารอติดไฟไม่เป็นไรครับผมบิ๊กมัมตีผมไม่เป็นไรเลยนะนี่ผมต่อยบิ๊กมัมไปทีแล้วผม ไปไหนเจ้าบิ๊กมัม skill เนี้ยไม่ต้องสนใจเลยครับใช้ปุ๊บแล้วมันก็กลับธงเห็นไหมค่อนข้างดีคุณดูดิตีผมไม่เข้าเมเซอร์อ่ะ คือผมบอกเลยนะความถึกมันของจริงนะครับผมของจริงเลยนะ โอเคที่ผมคิดว่าโหน่าปั้นมากเลยนะสำหรับเพตันนะครับผมถ้าคุณแบบชอบสไตล์สายโล่แบบบรูคแบบความถึกแบบเน้นความถึกอะผมว่ามันน่าสนใจดี ดูดิฮะมันยืนทั้งเกมอะ <laughs> ผมไม่รู้ว่ามันจะตายเมื่อไหร่นะ นะครับผมเจอลูฟี่ไหวไหมก็พอไหวนะเดี๋ยวผมเล่นให้ดูถ้าผมเจอลูฟี่นะครับโอเคครับก็จบไปแมตช์แรกครับผม โอ้ยครับมาในด่านบาริเด้กลางคืนกันบ้างนะครับผมนะจุดอ่อนของเพตันมีอยู่จุดหนึ่งนะครับผมนอกจากโดนฐานะแล้วนะครับผมนะเพราะเขาสามารถกันได้แค่ธงเดียวนะครับผมโอเคต้องระวังนิดนึงนะครับผมนะเหมือนเขาจะลงมาวะ ดักทมินโอ้ดักทมินคือ ช้าช้าช้าขอธงได้ไหม ขอธงได้ไหมนี่ครับผมเราสามารถบัฟเพื่อนได้แล้วเพื่อนอยู่ในธงนะครับผมโอเครบทมินฟาดหน้าไปเลยนะครับผมดึงก่อนขอธงก่อนนะครับผมไม่งั้นเดี๋ยวไม่ถึกนะนี่ไง ว่าไงคิงเรียบร้อยนะผมโดนตีธรรมดาไปโอเคครับเราจะกันธงนะ ไปดึงไม่ทันหรอก <laughs> ดึงทันปะโซโล่โอ้โหเราเดินช้าทั้งคู่มาและแม่มาจบแล้วนะครับผมโอเคไล่ครับ buff def ก่อนนะครับเราถอยก่อน มีใครจะเหลี่ยมนะเหลี่ยมอย่างนั้นละหมัดทมินไปนะครับผมนะ คือเรานึกชื่อท่าไม่ออกก็เรียกว่าหมัดทมินไปนะครับผมโอเคหลบได้นะครับผมดอดดิดอดดินี่ไงแปลงร่างมาแล้วชนหน้าเลยแวบนี่ <laughs> เราจะเด้งเลือดด้วยนะโคตรดีอ่ะจริงๆตัวตัดเลือดสู้ได้ไหมผมว่าสู้ไคโดได้นะผมว่าสู้ไคโดได้อยู่นะครับผมแต่อาจจะฆ่าได้ไหมนั่นก็อีกเรื่องนึงโอเคเดี๋ยวเราต้องเข้าธงนะครับคือตอนนี้ปัญหาเลยคือเราแบบว่าไม่มีตัวกันธงแบบ cover หลายธงไงโอเคเก็บเลือดเก็บเลือดใครครับไม่มีเก็บเลือดหน่อยเฮ้ยอะไรเนี่ยนี่ไงติดอ้าวติดฐานะไปนะผมติดอะไรวะมันดูติดมั่วๆ <laughs> โอเค ระวังนิดนึงครับผมระวังนิดนึงนะธงลุ้นโดนนะธงลุ้นโดนโอเค เดี๋ยวผมรับมือเองฮะ แฮกเกอร์เหรอเดี๋ยวดูแฮกเกอร์กันนะครับว่าสู้ได้ไหมนะจริงส่วนตัวไม่ค่อยได้เล่นตัวนี้นะ ต้องดูว่าแฮกเกอร์เราไหวไหมต่อยไป skill มันใกล้ไปนิดนึง skill มันใกล้ไปนิดนึงอะ ไม่เป็นไรอุ้ยมาทั้งแม่ทั้งลูกเลยวะเฮ้ยมาทั้งแม่ทั้งลูกเลยวะเฮ้ยเอามาเพียบเลยทีนี้โอเคงั้นก็แปลงร่างทมินไม่ไง ลูฟี่ต่อยไม่เข้านะครับผมนะลด damage เยอะมากนะครับผม <laughs> ต่อยทีละ6ติดช็อตดูดิคุณดูความถึกดิผมว่าจริงๆมาความถึกมันคือของจริงอะโอ้โหลูฟี่ทำอะไรเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยจริงมั้ยเนี่ยลูฟี่ <laughs> ลูฟี่ต่อยผมหนึ่ง บ้าไปแล้วนะครับผมเฮ้ยมันของจริงว่ะตัวนี้นะความถึกผมยกให้จริงๆนะครับผมแต่ผมว่าข้อเสียคือ skill นะ skill มันจะแบบไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ skill มันใกล้ไอ้หมัดทมินเนี่ยมันใกล้ไปนิดนึงนะโอเคผมจะไม่สามารถไปกันธงอะไรได้อุ้ยทำไมลงมาเพียบเลยโอ้โหอะไรวะเนี่ยเฮ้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 ยขอเฮ้ยเฮ้ยใจเย็นเฮ้ยเฮ้ยคิงจะเอาตัวโกช่วยด้วยไอ้นั่นมาช่วยนะครับผมโอเคโอ้โหเมื่อกี้เกือบพลาดนะครับผมนะโอเคตีไปเลยตีไปเลยน้องตีไปเลย skill 2จะมาแล้วขอบคุณมากเพื่อนโอ้โหถ้าไม่ได้ skill ไคโดเมื่อกี้พลาดเลยนะ เมื่อกี้เห็นข้อเสียนิดนึงนะครับผมนะผมออกนอกธงแล้วปัญหาแล้วมันตีศัตรูไม่ค่อยได้นะครับผมตีคิงออกธงลำบากนะ โอเคจบไปครับไปเดี๋ยวไปพบแมตช์สุดท้ายกันครับผม นะครับแมตช์สุดท้ายนะครับผมนะกด subscribe กันให้ด้วยนะครับผมสำหรับใครที่เพิ่งเข้ามาติดตามนะจ๊ะผมกราบไหว้กราบวอนขอเลยทีเดียวนะ นะครับผมตอนนี้ฝั่งนู้นตึงอยู่นะครับผมมี burst damage 2ตัวโอเคว่าแม่เขาขึ้นไปนะครับผมนะเขารู้เขาแบบเล่นช่ำนะ เราก็เติมเกรดให้แม่ก่อนนะครับผมไม่ต้องรีบครับผมตัวนี้เป็นสไตล์สายโล่กึ่งจริงกึ่งกึ่งยุคเก่าเลยนะครับผมก็คือยืนเน้นยืนธงอะไรประมาณนี้ โอเคครับอ้าวเฮ้ยนางเบนมึงทิ้งธงอย่างนั้นต่อยไปโล่หายไปดิเอาช่างมันนะครับผมนะเรารีบหยุดกัน <laughs> เฮ้ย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 อะไรวะเนี่ยโอ้โหมาแต่ไกลมาแต่ไกลเลย รอบออกมานะครับผมนี่ผมพิวปะล่ะผมดอทแมนนะครับผมนะไม่ไง หน้าหงายเลยงับ อุ้ยแรงแรงแรงอย่านะอย่านะเฮ้ยชาร์จชาร์จชาร์จโอ้โหแรงจริงโรเจอร์ดูดิโรเจอร์ชาร์จผมยังไม่เป็นไรเลย ขนาดผมโดนรถเดฟมา ยัดหนึ่งดอกคือ อะไรไอ้นี่หลายทีแล้วแม่จะมาเอาธงเหรอเนี่ยผมจะเด้งเลือดนะครับผมหลบออกมาใจเย็นใจเย็นโรเจอร์ทำไรโอ้ยเกือบโดนขาหมูผมโดนขาหมูเมื่อกี้แตกนะครับผม <laughs> ไม่น่ารอดเฮ้ยแชงใหม่แล้วอะไรวะแชงเยอะนะครับผมมันไม่ได้ว่ะถอยก็ถอยก็ อย่างนี้ผมเล่นยากนะครับผมเล่นยากเกินปุยอ้าวมีเลือดมีเลือดมีเลือด เยี่ยมเลยเยี่ยมเลยมีเลือด สวัสดีครับแชงอุ้ยโดนลมรันเฉย โอเคใครมาโอ้โหนี่ไม่ได้พักเลยนะครับผมนะเป็นสายโล่ที่ไม่ได้พักเลยดูแม่ดีเดินเป็นแม่เป็นอะไรวะ แม่โอเคครับผมถอยนิดนึงนะผมถอยนิดนึงให้แม่เขาบวกก่อนเพราะเราติดบูธนะครับผมเราไม่ต้องกังวล ไม่ไงเห่าหอนไปดวงหนึ่งดอก <laughs> แวบราดี ถอยมานะครับผม คือตอนนี้แม่เราจะไม่รอดละนะเราจะไปกันนิดนึงไปกันนิดนึงโอ้โหโดนหนักโดนหนักช่วยมาแล้วฉันมาช่วยแล้วครับ โดนเหรอนะทำแม่เหรอนี่ไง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 โอ้ โอเคสวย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 ช่วยไปคนเดียวไม่ไหวนะครับผม แปลงร่างบ้าคลั่งย่าไม่โดน <laughs> ฆ่าไม่ได้เฉยโอเคครับเราต้องมี skill 2ครับถึงจะดีนะ skill 2 skill 2มันจะได้เด้งเลือดนะครับผม หมัดทมินโอ้ไม่โดน skill มันโดนยากยาก โอ้จะตายนะครับผมจะตายแล้วจะตายแล้วไม่ไหวครับอยู่นอกธงจะเล่นลำบากนะ skill นี้แม่งกลับธงแม่งเอ้ยกลับธงเฉยโอ้จบแล้วโอเค โอ้ไม่น่ารอดครับเลือดน้อยเกินไปตายไปที่เรียบร้อยนะครับผมแหมคือตัวเนี้ยเล่นนอกธงไม่ค่อยดีอันนี้พูดจริงๆเล่นในธงดีกว่านะครับเมื่อกี้ผมออกมาจังหวะออกธงพอดีไง โอเคโอ้ยเพื่อนดึงธงได้ไว้แจมแจมไม่ก็เจอช็อตไปทีนึง <laughs> โอเคเฮ้ยโรเจอร์แม่งจะมาเอาผมว่าจบไปนะผมมันแค้นผมนะโอเคครับผมใหม่คลิปหน้าครับอยากดูตัวอะไรคอมเมนต์มากันถ้าทำได้เดี๋ยวผมทำให้นะครับผมนะพบใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ
よう、侍。カムサリ。